อ่า
อะ
ยังไงอ่ะ กินแล้วเป็นไง
ก็ที่วันนั้นอ่ะ ผมฟังพี่ใช่ไหมที่เล่าให้ฟังอ่ะที่บอกว่าใครที่แบบเขาเสื่อมใช่ไหมพอกินเข้าไปแล้วตอนเช้าเขาปึงปังใช่ป่ะ
เออเออ เออ
ผมก็ยังเชื่อเหมือนกันพี่บอกลองใช่ไหม
ตอนนั้นตอนนั้นเชื่อป่ะที่บอกอ่ะ
ผมตอนแรกผมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
เออ ผมก็กลับบ้านไปลองเลย กินก่อนนอนดูเช้ามาปั๊บโอ้โห
อ่าแล้วเมื่อก่อนอ่ะ
เมื่อก่อนมันก็จะแร่แต่ว่ามันดีอ่ะ ดีมากนะพี่
มันรู้สึกดีกว่าปกติ
อืมรู้สึกดีกว่า แล้วก็
นี่ขนาดเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะ
แล้วผมก็กินก่อนซ้อมด้วย กินก่อนซ้อมก็เหงื่อตอนแรกอ่ะผมซ้อมมวยเหงื่อไม่ค่อยออก เพราะว่า
เออ
คือมันแบบไม่ได้เล่นซ้อมเลยดีๆหนักๆอะเหงื่อมันจะไม่ค่อยออก
เออเออ
แต่ผมกินก่อนมาซ้อมช่วงสองวันที่มามาเนี่ยผมกินก่อนซ้อมมาเหงื่อออกดี
อ่า
ดีมากเลย
เออเหงื่อออกดีกว่าเดิม
วิ่งไปแป๊บก็เหงื่อออกเลยดี
เออ
กินแล้วดีมากเลยบำรุงร่างกายดี
เพราะมันกระตุ้นกระตุ้นหัวใจ
ช่วงเนี้ยผมก็กินตลอด ใช่ ดีไปกินแล้วก็
เออรู้รู้สึกได้เลยใช่ไหม
อือฮึ
ไม่ได้ยอนใช่ไหมเนี่ย
ไม่ก็ดีจริงๆ ผมก็กินตลอดเนี่ย
เออ เหรอ
แต่ปรุงปังเนี่ยโอเคเลย
ไปแบ่งของใครมากินมา
ขอยอาม
เออเออ
แล้วขอยอามกินตลอดเลย แต่ว่าไอ้ปึงปังก็ผมว่าอม
เออ
<laughs> จริงนะ
มันจริงเลยใช่ไหม
จริง
ให้ปึงปังให้พี่บ้างปึงปังพี่พี่อ่ะพี่อ่ะ
เอาไหมพี่เอาไหม
อันนี้คนนี้อาจารย์นะครับ เป็นอาจารย์นะเนี่ย
ปึงปึงปังให้กินบ้าง
อาจารย์เอาจริงเปล่า
เอาจริง จะได้ปึงปัง
ตื่นเช้ามาเนี่ยอื้อเขาตรงชาติครับเลย
ตื่นเช้ามาตีสี่ปุ๊บไม่ต้องร้องเพลงชาติเลย
เขาตรงชาติ ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทยเอาเนี่ย
อันนี้เนี่ยที่ค่ายถาสกุลยิมนะครับ นักมวยทุกคนก็จะเขาจะเอาได้ลองกันนะครับ ติดใจกันยกใหญ่เลย
ถ้าพี่จะถามดีพี่ต้องถามอันหนึ่ง
ถามใครนะ
อันหนึ่งไง
เออเป็นไงบ้าง
ไม่พี่ลองไปถามตัวตัวเองไงต้องไปถามกับตัวเขาเลยจะเป็นไงบ้างอะแต่ผมว่าผมโอเคนะ
อ๋ออ๋อ เออ
เหลือไอ้แม็กอะไอ้แม็กกินยังไม่รู้ แต่ผมกินไปละนะมันไม่กินอะให้ลองกินไม่ยอมกินอะ
อาร์มอาร์มกินแล้ว
กินยังไงแคปซูลอะ
ก็กินมาวันละสี่ถึงห้าหกแคปซูลครับ
กินได้เป็นไงบ้าง
ก็ร่างกายแข็งแรงดีครับ ฟิตครับ ฟิต
แต่ชกชกพรุ่งนี้ด้วย
ครับผมยกพรุ่งนี้ครับ
โอเค
ครับผมเอ้ยแม่ลูก
อ่ะยังไม่ได้บอกเลยกินอะไรเมื่อกี้เนี่ย
แคปซูลสมุนไพรเบอร์หนึ่งแต่ผมไม่ได้อ่านชื่อนะ
ไอ้ยะ
ลืม
โอเค
เน้นกินอย่างเดียวครับ
กล่องสีอะไรกล่องสีอะไร
กล่องสีขาวใช่ไหม
สีขาวเออ
สีขาวเขียวหน่อยๆ
โอเคต้อง
เม็ดสี
อันแนะนำตัวด้วยแนะนำตัวด้วย
ผมต้องแนะนำชื่อไหม
แนะนำดิ
แบบชื่อจริงเลยใช่ไหม
ชื่อจริงในวงการมวยอ่ะ
อ๋อผมเป็นหนึ่งวีโอเป็นหนึ่งวรวินิจครับผม
เป็นหนึ่งวรวินิต
ใช่ครับ
อ้าวสอดคล้องกับเบอร์หนึ่งเนี่ย
ใช่
เฮ้ย
กินเบอร์หนึ่งกับเป็นหนึ่งก็แบบเข้ากันไง กินแล้วแบบโอ้โหมันแบบมันคู่กันอะ
อ่ะ
ของมันต้องคู่กันอะ
บังเอิญบังเอิญมาก
ใช่ของมันต้องคู่กันนะครับ
โอเค สุดยอด
ไม่มีสคริปต์มองว่าแบบผมนัดมานะผมไม่นัดมาผมพูดจากใจจริงๆครับแบบไม่มีสคริปต์เลยครับ
ไม่ได้เตรียมกันใดๆทั้งสิ้นเลยใช่ไหม
ใช่ไม่เตรียมเลย ผมยังติดติดขัดๆอยู่เลย
นี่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 ต้องรีบควักกล้องออกมาถ่ายเลยเนี่ย
ไม่อันนี้ไม่เตรียมครับ แต่ได้พูดใหม่อีกรอบก็คงไม่ได้เหมือนเดิมอะครับ
โอเค